เลสิกนะครับก็คือการแก้ไขค่าสายตานะครับสั้นยาวเอียงโดยใช้แสงเลเซอร์ครับเป็นการแก้ไขค่าสายตาโดยถาวรครับปัจจุบันนะครับเลสิกที่นิยมทำกันนะครับก็ยังมีอยู่ สี่ วิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกก็คือวิธี พี อาร์ เค นะครับหรือว่า Trans PRK นะครับวิธีถัดมาก็คือเป็นเลสิกแบบดั้งเดิมนะครับเป็นเลสิกที่มีใบมีดนะครับหรือว่าจะเรียกว่า SBK นะครับอันดับที่สามเนี่ยจะเป็นเลสิกแบบไร้ใบมีดนะครับเรียกว่า Femto Lasik นะครับอีกเทคนิคนึงนะครับเป็นเทคนิคแบบแผลเล็กเรียกว่า Relax Smile ครับ การทำเลสิกกับการใส่เลนส์เสริมหรือที่เรียกว่า ICL นะครับเป็นการแก้ไขค่าสายตาโดยถาวรเหมือนกันทั้งคู่แต่ว่าทำกันคนละที่ครับตัวเลสิกเองเนี่ยเราใช้เลเซอร์ในการ เจียเนื้อกระจกตาใช่ไหมครับส่วน ICL เนี่ยเป็นการฝังเลนส์เหมือนการใส่คอนแทคเลนส์เข้าไปในลูกตาของเราเลยครับเพราะฉะนั้นทำกันคนละตำแหน่งแต่ว่าแก้ปัญหาค่าสายตาได้เหมือนกันครับ ครับก็ step นะครับตั้งแต่คนไข้ก้าวเข้ามาที่ศูนย์เลสิกนะครับอันดับแรกแล้วต้องต้องซักประวัติก่อนนะครับทั้งเรื่องโรคประจำตัวนะครับประวัติการใช้ยาต่างๆที่อาจจะมีผลต่อการทำเลสิกนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือประวัติของทางตานะครับประวัติโรคทางตาประวัติอุบัติเหตุทางตานะครับวัดค่าสายตาโดยละเอียดนะครับวัดความดันลูกตานะครับตรวจประเมินลักษณะความโค้งนะครับความเรียบของกระจกตาความหนากระจกตานะครับแล้วก็ตรวจโดยจักษุแพทย์นะครับดูเรื่องของลักษณะโรคตาต่างๆทั้งหมดนะครับดูตั้งแต่เรื่องต้อกระจกนะครับต้อหินนะครับดูจอประสาทตานะครับดูให้ละเอียดทุกอย่างเลยครับแล้วก็จะสรุปมาว่าคนไข้สามารถทำเลสิกได้ไหมเหมาะทำไหมทำด้วยวิธีไหนดีครับ คือต้องเลือกสิ่งที่เหมาะกับคนไข้มากที่สุดนะครับแล้วก็คนไข้ happy ที่สุดนะครับแล้วก็ ทำให้ทุกอย่างออกมาดีครับหมอมีความเชื่อแบบนั้น